สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนั้น ลมแรง มะเฟือง ร่วงหมดเลย เก็บก่อน กินดีมีประโยชน์นะจ๊ะ อันนี้เขามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะดี คนเป็นไตก็ กินน้อยๆหน่อย ไม่กินเลยยิ่งดี มันมีกรด อะไรนะ แกลลิก แอซิด ไปหาอ่านเอาเด้อ เก็บดีกว่า ดูสิ ร่วงมาเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปหมักปุ๋ยนะ คือเขามีสารช่วยเร่งการเจริญเติบโตด้วย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำน้ำหมัก เอาไปใส่ถังน้ำหมักผลผลไม้อ่ะยิ่งดี เราก็เขาอยู่ในกระถาง ให้เรากินหลายรอบแล้วล่ะ แล้วก็ยังทยอย ออกมาเรื่อยๆ ก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน เนี่ยยอดอ่อนๆเอาไปกินจิ้มกับน้ำพริกได้เนี่ย ยอดอ่อนๆเนี่ย อยู่ในกระถางนานมากแล้วนะมะเฟือง ตัดกิ่งปักชำก็ติด แต่มันติดยากหน่อย เก็บมะเฟือง เก็บมะเฟือง มีอะไรก็อัดไป อันนี้คือเก็บ เอาลงถังหมัก ลูกไหนดีๆก็เอาไปกิน อ่ะลูกนี้ดี อ่ะลูกนี้ดีกิน ลูกไหนไม่ดีลงถังหมัก ปลูกไม้ผลก็ได้กินนะในกระถางอ่ะ แต่เราก็ต้องดูแลดีๆ ดูแลดีๆเราก็ได้กินน่ะ เดี๋ยว จะถ่ายขึ้นปกคลิป โอเค พามาเก็บมะเฟือง อัดคลิปไปคลิปสั้นสลับคลิปยาว ลงคลิปไปแบบรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิวนะจ๊ะทุกๆคน ลงไปเลย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ทุกช่องให้ความรู้ ไปแล้ว วิ กดไม่ติด โทรศัพท์มีปัญหา <laughs> หลายคนน่าจะเป็นนะ คือกดปิดมันไม่ปิด เนี่ย